ตามตำนานเนี่ยนางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์ค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 7 นางด้วยกันนะคะ แต่ละนางก็จะเป็นตัวแทนของวันในสัปดาห์ค่ะ ตามปกตินางสงกรานต์ทั้ง 7 นะคะก็จะอาศัยอยู่บนสวรรค์ค่ะ แต่ทุกๆวันที่ 13 เมษายนนะคะก็จะต้องลงมารับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาสุเมรุค่ะ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเวรของใครในปีนั้นค่ะ แต่อย่างปีนี้เนี่ยในวันที่ 13 เมษายน 2568 นะคะก็จะตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งก็จะเป็นคราวของนางทุงสเทวีนะคะนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ปีนี้เนี่ยในวันที่ 13 เมษายน 2568 นะคะก็จะตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งก็จะเป็นคราวของนางทุงสเทวีนะคะนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ และความสำคัญอีกอย่างของนางสงกรานต์นั่นก็คือจะสามารถสะท้อนสถานการณ์ในปีนั้นๆได้ด้วย อย่างปี 2568 นะคะ ตามตำราโบราณจะถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ที่เลือกสวนไร่นาเนี่ยเผือกมันจะไม่แพงค่ะ นั่นแปลว่าภาคเกษตรกรรมมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ส่วนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือด้านสุขภาพและอารมณ์ของผู้คน โดยนางทุงสเทวีนะคะมียานพาหนะเป็นครุฑค่ะ เวลาจะเสด็จนอนหลับนะคะ จะนอนหลับตาอยู่บนครุฑ ลักษณะพิเศษในปีนี้ก็คือทรงพาหุรัดทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมาราช ภักษาหารคือผลมะเดื่อ มือขวาถือจักรมือซ้ายถือสัง สื่อถึงพลังอำนาจนั่นเอง และการเสด็จโดยหลับตาบนหลังครุฑนะคะ มีนัยว่าพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดีค่ะ บ้านเมืองจะมั่นคง แต่จะมีบางช่วงที่ประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจในอนาคตนะคะ ต้องอาศัยความเข้าใจและความร่วมมือร่วมใจกันมากขึ้นค่ะคำพยากรณ์จึงสามารถแบ่งออกได้ 3 ด้านหลักๆค่ะ ได้แก่ด้านแรกนะคะ ด้านเศรษฐกิจและการงานเนาะ ปีนี้เนี่ยเกษตรกรรมนะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ราคาผลผลิตก็จะไม่แพงค่ะ ซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อผู้บริโภคนะคะ แม้ธุรกิจในบางภาคส่วนเนี่ยอาจต้องเผชิญความท้าทายจากสภาพเศรษฐกิจโลกและต้นทุนที่มันผันผวน แต่ถ้ารู้จักวางแผนและปรับกลยุทธ์การดำเนินงานได้เนี่ยก็จะสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับช่วงครึ่งปีหลังได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเทคโนโลยีและการศึกษาค่ะ ส่วนต้นปีนะคะอาจจะเจอกับความผันผวนและภาวะไม่แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรและกลุ่มธุรกิจ SME นะคะ แต่ด้วยพลังแห่งความอดทนแบบควาย และสติปัญญาแบบกระจกในมือของเทวีนะคะ หากคนไทยเนี่ยพร้อมปรับตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ และวางแผนให้มันดีเนี่ยปลายปีมีโอกาสฟ้าเปิดค่ะ ธุรกิจฟื้นตัวและมีรายได้เข้ามามากขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันด้านที่ 2 กันบ้างดีกว่านะคะ นั่นก็คือด้านสังคมและครอบครัวค่ะ ในปีนี้นะคะมีแนวโน้มว่าคนในบ้านนะคะ โดยเฉพาะสตรีหรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยอาจมีเรื่องให้ร้อนใจค่ะหงุดหงิดหรือว่าวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ ดังนั้นในปีนี้เนี่ยควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคนในครอบครัวค่ะ การใช้เหตุผลแทนอารมณ์นะคะ และการสนับสนุนด้วยความเข้าใจเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและความอบอุ่นให้กับภายในบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งปีนี้นะคะเป็นปีที่หลายครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นย้ายบ้านย้ายงานหรือว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะคะ เช่น การแต่งงานหรือว่ามีลูก พร้อมกับการดูแลผู้สูงอายุในบ้านค่ะ ความผูกพันและการสื่อสารนะคะ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการพาครอบครัวเนี่ยก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคงได้นั่นเองค่ะสำหรับด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านสุขภาพและภัยพิบัติค่ะคำทำนายเนี่ยได้ระบุไว้ว่าจะเกิดความไข้ต่างๆนะคะ อาจเกิดโรคระบาดเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางปีนะคะทำให้ประชาชนต้องหันมาใส่ใจด้านสุขภาพมากขึ้นค่ะ ทั้งในด้านอาหารความสะอาดนะคะ และการพักผ่อนให้เพียงพอนอกจากนี้นะคะยังควรเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมหรือว่าพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวค่ะ การมีแผนสำรองหรือว่าประกันภัยที่เหมาะสมไว้ล่วงหน้าเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งคำทำนายที่เตือนว่าอาจมีภัยธรรมชาติหรือว่าโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงกลางปีนะคะ สิ่งสำคัญเลยคืออย่าตื่นตระหนกค่ะ แต่ควรเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีและพกยาสำคัญไว้นะคะ และหากเป็นไปได้นะคะ ก็ควรที่จะทำประกันสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุไว้ล่วงหน้าไว้ก็จะดีมากนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความอุ่นใจในปีที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ได้ค่ะ